สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พากิน แกงเผ็ดลูกชิ้นนะคะ อร่อยอร่อย น้ำกะทินัวนัวเข้มข้นนะคะ น้ำมันร้ายจริงๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าป้าแบมทำยังไงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทานกับขนมจีนนะคะ
สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว
สุดยอดค่ะ
วันนี้พาทำ แกงเผ็ด ลูกชิ้นหมูนะคะแกงเผ็ดลูกชิ้นหมู ตามนี้เลยนะคะ ใบโหระพานะคะโหระพา พริกแกงเผ็ดลูกชิ้นหมูมะเขือ แล้วก็ กะทิสดนะคะ แล้วก็มาทำการใส่กะทิคะนะกะทิจาก รู้สึกว่ากะทิจาก ไอ้ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นตู้เย็น จากตู้เย็นนะคะ ทำกันนะคะ ให้กะทิแตกก่อน กะทิมันเย็นนะคะกะทิมาจากตู้เย็น ก็ประมาณนี้นะคะ เมนูนี้ เมนูเร่งด่วนนะคะ ไป ตลาดในหมู่บ้าน ปลูกกาดน้อย แล้วก็ได้มาเลยนะคะ ปรุงแล้ว จัดเลย จัดเลยเจ้าจัดเลยมีปรุงแล้วเจ้า พระเจ้าบอกปรุงแล้วเจ้าแบบนี้นะเจ้า คั่วหอมๆนะเจ้า เมย์อยู่ตรงหลังเมย์อยู่ตรงหลัง จัดเลยเจ้ามันมีปัญหาเจ้า ใส่เลยเจ้า ชิมนะเจ้า ลำก็แต่เจ้า จิ้นหมูแปลงนะกินลูกชิ้นแตนก่อนนะเจ้า หอมๆเจ้าหอมหอม หอมหอมเจ้าหอมหอม ใส่น้ำอีก กะทิเข้าไปก่อนนะเจ้าที่จะใส่กะทิเข้าไป เจ้ากะทิมัน น้ำตาลไปหน่อยนะเจ้า กะทิไปหน่อยนะเจ้า กะทินะเจ้า กะทิเจ้า ใส่น้ำไปหน่อยนะเจ้า กะทินัวๆ เจ้า กะทินัวๆ เอาใส่น้ำไปสักหน่อยนะเจ้า เคี่ยวมาเข้านะเจ้า นัวๆ เจ้า ปรุงรสเลยนะเจ้า ผงชูรส ผงนัวนะคะ ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำปลานะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ นิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อย่าให้หวานมากนะคะ นิดหน่อยนะคะ ใส่มะพร้าว ใส่เข้าไปนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ตอนนี้เขาก็สุกแล้วนะคะ ปรุงรสแล้วนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ง่ายๆ สไตล์ป้าแบมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือนะคะ ใส่มะเขือเข้าไปจ้า คนจะคน ใส่มะเขือคนให้มะเขือสุกนะคะ อร่อยอร่อยนะคะฝีมือป้าแบม ค่ะอร่อยอร่อยนะคะฝีมือป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ FC อร่อยจังเลยจ้า นะคะเราก็จะได้ เมนูอาหารเลิศรส นะคะก็แบบ จัดไปนะคะก็เป็นจัดไป รอมะเขือสุกนะคะแล้วก็ใส่โหระพา ก็ถือว่าเสร็จพิธีนะคะ เสร็จในการ ทำ แกงเผ็ดลูกชิ้นของป้าแบมนะคะ ปรุงรสเลยนะคะอร่อยไหมคะชิมก่อน อร่อย กลมกล่อม ร้อยหลอด ดีพอดีเลยนะคะ รสชาติเข้ากันเข้ากัน อร่อยมากเลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ แล้วทำการ โรยโหระพานะคะ โรยโหระพาจ้า อร่อยเลยนะคะ ตอนนี้รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ เข้ากันเข้ากันนะคะ ทำการปิดไฟจ้า แล้วก็คนนะคะคนให้คลุกเคล้าเข้ากัน ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนการทำแกงเผ็ดลูกชิ้นของป้าแบมนะคะ น้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า น้ำเยอะก็จืดนะคะ ไม่อร่อยนะคะ เราทำให้มันขลุกขลิกนะคะอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะหอมใบโหระพานะคะ หอมมากเลยนะคะ FC FC ป้าแบมทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ไม่เชื่อถามป้าแบมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อย อร่อยนะคะ อร่อยจังเลยนะคะ อร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยจ้ะ แล้วเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันนะคะว่าลูกค้าก็จะทำการตักนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการตักลูกชิ้นนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ ทานลูกชิ้นนะคะ แกงเผ็ดลูกชิ้นป้าแบม อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ แกงเผ็ดลูกชิ้นป้าแบม อร่อย อร่อยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยจ้า
ชมคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกมากๆค่ะ
เลยจ้า
Thank you for watching.